ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยสำหรับวันที่ 4 เดือน 1 พ.ศ. 67 กันแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับป้านิดหวยฮานอยเหมือนเดิม สำหรับเมื่อวานใครโชคดีบ้างคะ ดีใจด้วยนะคะ สำหรับตารางเลขเด่นของเราก็ยังเข้าต่อเนื่องอยู่นะคะ สามารถนำตัวเลขในตารางที่ป้าจับให้ เอาไปจับคู่ตามที่เราคิดว่าชอบ คิดว่าใช่ได้เลยนะคะ เพราะตัวเลขในตารางเป็นแนวทางที่ป้าคัดมาให้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ตัวเลขในตารางของเราก็จะมีเลข 6 เลข 9 เลข 8 เลข 5 เลข 0 เลข 7 นะคะ สำหรับ 2 ตัวเด่นที่ป้าจับให้ตามนี้เลย 85 96 06 อย่าลืม 09 กันด้วยนะคะ แล้วก็ 75 94 07 01 ด้วยไหมเนาะ แต่ถ้าใครพอมีเงินลงทุนเยอะก็จัดไปหน่อยนะคะ แต่แล้ว 6 ตัวนี้อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ สำหรับ 3 ตัววันนี้ป้าจัดมาให้ 4 ชุดนะคะ กล้องป้าต้องซูมให้ชัดๆ จะได้เห็นกันชัดๆ เนาะ 247 855 288 548 วันนี้ป้าชอบ 55 นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ ยังไงก่อนจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และคอมเมนต์มาพูดคุยกับป้าได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปวิดีโอของป้าแค่นาทีกว่าๆ เองนะคะ ให้จบด้วยนะ ขอบคุณค่ะ